สวัสดีครับ เรามาดูเหตุการณ์ที่ตัวปั๊มลม PUMA Force เสียนะครับ ผมส่งไปซ่อมและสรุปเป็นที่ตัวนี้ครับ ช่างแจ้งมานะครับ ตัวเนี้ยมันจะทำงานแล้วมันจะหมุนกลับ แล้วก็แปลกใจแต่ผมก็ไม่ได้รื้อตอนแรกเขาบอกว่ามันเกิดอาการแบบว่าสกปรกนะครับ แล้วก็ให้เขาทำความสะอาดหน้าหลังนะครับ คราวนี้มันก็มีอาการต่อมาคือไอตัว overload เนี่ย ตรงเนี้ยที่เขาให้มาในกล่องนะครับ มันเป็น เอ่อสองตัวครับ แยกคนละหนึ่งตัวกับมอเตอร์นะครับ คราวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันมันชอบตัดนะครับ น่าจะเขียน แปด แอมป์แต่ผมลอง test กระแสแล้วมันอยู่ที่ตัวละ หก แอมป์นะครับ เอ่อผมลองใช้ เอ่อคีบแอมป์จับนะครับเอ่ออย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ มันจะประมาณ หก แอมป์กว่าๆครับ เอ่อ คราวนี้เราจะลองอีกตัวหนึ่งครับ เราต้องไปซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่าผมว่าคิดว่ามันน่าจะเสียนะครับตอนนั้น อ๋อ อันนี้มันเต็มแล้วอ่ะหกแอมป์หกแอมป์ห้านะครับประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผมต่อตรงอยู่นะครับ ไม่ได้มีผล เพราะจริงๆผมต่อตรงมาพักนึงแล้วแต่เราขี้เกียจไปซื้อนะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหม แปด แอมป์ ซึ่งมันไม่น่าจะเสีย แต่ว่าพวกนี้เอาแน่เอานอนกลับมาไม่ได้ครับ ตัวตัวอย่างนี้ครับ ซึ่งตัวของ Lowell เนี่ย เอ่อ ผมซื้อมาใช้ก่อน แล้วก็ใช้โหดมากครับ แต่ซึ่งมันเป็นรอบน้อย ซึ่งราคาตัวนี้มันถูกกว่าตัว Force สามเท่าเลย แต่ลมก็พูดถึงคุยกันไม่ได้ครับ อันนี้มันตกประมาณครึ่งแรงนี่สี่แรงนะครับ ถึงปั๊ม เอ่อ ถึงถังจะขนาดเท่าๆกันเนี่ย แต่ความแรงไอ้ตัวนี้แรงกว่ากันเยอะ แล้วก็ตัวมอเตอร์พวกนี้มันเป็นทองแดงนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้เจออาการจุกจิกตัวนี้ แต่ว่าผมก็เจออาการแบบว่าอาการสกปรกเหมือนกันครับ ตัดไอ้ตัวเนี้ย ผมก็ได้ทำการล้างแต่เราตอนนั้นลืม นึกไม่ถึงครับว่ามันว่าไอ้ตัวนั้นไม่เสียนึกว่าเป็นที่มอเตอร์ ผมก็แกะมอเตอร์ test ดูหมดเลย ก็ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็เลยคิดว่าจนหนทางแล้วก็เลยส่งไปให้ร้านซ่อมซ่อมนะครับ เอ่อ แล้วก็ลอง test แล้วตัวมอเตอร์ไม่ได้มีอาการผิดปกติใดๆครับ เพราะถ้าเราจับกระแสดูแล้ว แต่ว่าที่หนักที่สุดคือ cap cap ของผมวัดตัวเนี้ยมัน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ยี่สิบ ไมโครครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นิดหน่อยใช่ไหมครับ เออมันขึ้นประมาณ สิบ สิบเจ็ด ซึ่งมันหายไปประมาณ สาม สาม ไมโครจากค่าที่มันตีไว้จริงๆมันต้องควรจะอยู่ประมาณ สิบเก้า เนาะ บวกลบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบเก้า ประมาณนี้ครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยให้มาอยู่ที่ สามสิบ สามสิบ ไมโคร แต่ผมวัดได้ว่าเหลือ สิบเจ็ด นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยน แต่ว่าผมหาตัว สามสิบ ไม่ได้ครับ ผมเลยไปซื้อร้านตัวละ ร้อยแปดสิบ อะครับ เอ้ย ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ครับ สองตัวนี้ ห้าร้อย นะ อยู่ อยู่ในกล่องเนี้ย เอ่อ โอ้ย เดี๋ยวนะ แกะยากนิดนึง อ่า นะครับ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ครับเนี่ย เอ่อ ซึ่งของ Puma ให้มา ซึ่งตัวนี้ผมใช้งานก็ไม่ได้โหดอะไรอะ ผมว่าใช้น้อยกว่าตัวของ Rowe อีก วัดได้ สิบเจ็ด ตัวนั้นวัดได้ประมาณ สิบแปด นะครับ ซึ่งค่าบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันไม่ควรจะต่ำกว่าจาก สามสิบ เนี่ย ผมว่า ยี่สิบเจ็ด ก็ว่าแย่แล้วอะนะครับ ซึ่งมัน มันไม่ถูกต้องนะครับ กับการที่เราจะ เอ่อ ใช้นะครับ เราก็เลยเปลี่ยน ซึ่งทำงานได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ กระแส แต่คราวนี้พอใช้ สามห้า ก็เหมือนมันรอบมันเหมือนจะเร็วขึ้นอีกครับ เหมือน เหมือนไฟมันป้อนไปเต็มๆอะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันกินประมาณโหลดจริงๆอยู่ประมาณ สิบสาม แอมป์ครับ ถือว่ากินเยอะนะ ถ้าสายไฟอ่ะดูสังเกตสายไฟผมเปลี่ยนสายไฟให้ ให้เขาใหม่ ย้ำหัวให้เขาใหม่ แล้วก็ไอ้ตัวสายจริงอ่ะผมต่อมาจากตู้ สามเฟสเลยครับ เห็นไหม ผมจะต่อไฟตรงเลยครับ เนี่ยมาเข้านี่เลย แต่ตัวนี้มันใช้เฟสเดียวนะครับ เดี๋ยวผมต่อ คือผมให้ทำมากับตู้ ตู้สามเฟสเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ อ่า อย่างเงี้ย อยู่เฟส เอ่อ เฟสหนึ่ง ไอ้ตัวของโรเวอยู่เฟสสาม ไอ้ตัวปั๊ม อิน อินเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ย อยู่เฟสสอง นะครับ อันนี้สามแรงนะครับ ร้อยแปดสิบบาร์ จริงๆ สองร้อย ครับ แต่ว่าผมใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น เอ่อ ใครจะใช้รุ่นนี้ครับ มันอาจจะแบบจุกจิกในเรื่องของการปรับบาร์ เขาบอกโรงงานไม่ให้เขาให้มาเจ็ดบาร์นะครับ แต่ว่าพอเรา พอผมปรับเป็นแปดบาร์เนี่ย ที่ผมเคยลงคลิปแปดบาร์ไปแล้วเนี่ย ซึมครับ ซีลซึม มันเหมือนแบบตัวเขารองรับได้แค่นั้นนะครับ แล้วเราไปทำเกินทำอย่างเงี้ย ซึมเนี่ย อย่างเงี้ย ซึมอย่างเงี้ย ซึมหมดเลยครับ ต้องถอดออกมาทำใหม่หมดเลยนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึงครับ แต่พอซีลแล้วก็จบครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย ผมต้องซึม ซีลหมดเลยเนี่ย ซึมหมด ไอตัว ไอ้นี่ก็ใช้งานไม่ได้ เอ่อ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ นั่นเนี่ย ซึมหมด ทุกจุดที่เขาต่อลมที่มันที่เก็บในถังซึมหมดครับ เอาง่ายๆเลยซึมหมด นะครับ ตอนนี้ถามว่าจะต่อ overload ไหม ผมว่าผมต้องซื้อตัวใหม่มา มาเปลี่ยนก่อนนะครับ ถ้าจะต่อ เพราะตอนนี้ หก แอมป์ เอ้ย แปด แอมป์เนี่ย ผมว่าไม่ ไม่ไหวแล้วอย่าง เดี๋ยวผมเราจะลองไป test ดูว่าถ้าเราผมจ่ายกระแสเกิน แปด แอมป์เนี่ย พอมันอยู่ใน range หกเจ็ด แอมป์เนี่ย ตัดไหม ถ้าตัดอีกเจ๊งแน่นอนครับ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะ เพราะจากที่ test ในตัว เอ่อ คลิปแอมป์เนี่ย มันก็อยู่ประมาณ หก แอมป์กว่า มัน แปด แอมป์มันไม่น่าตัดครับ นอกจากว่าเสีย แต่พวกนี้พอเจอความร้อนหรือ load มากๆครับ มันชอบเสียครับ บางทีมันอาจจะไม่พองให้เราเห็นแบบชัดเจนครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบ เอ่อ เสียอยู่ข้างในครับ ร้อนแล้วมัน เอ่อ บวมอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำงานผิดพลาดนะครับ แต่ดูก่อนว่าถ้าอาจ ผมอาจจะไม่ต่อนะ ก็วัดดวงกันไปเลย แต่จริงๆควรจะต่อครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ นะครับ ก็อันนี้จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างผมนะครับ อันนี้ผมเอามา test นะครับ แล้วก็เลยเนี่ยย้ำหางปลาไม่รู้กี่รอบ ครั้งก่อนก็เอากลับมาใช้ ตอนแรกพอซ่อมเสร็จเอากลับมาต่อ ไอ้ตัวนี้เรานึกว่าตัวนี้ไม่เสีย ก็ตัดอีกเหมือนเดิมครับ เออ มันจะใช้ใช้แป๊บหนึ่งครับ ตัด แต่บางทีก็ไม่ตัดครับ อยู่อย่างเงี้ย ผมว่าเสียแน่ ฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็น สิบ แอมป์ไปเลย เพราะว่าถ้ามันช็อตกระแสยังไงก็เกินครับ สิบ แอมป์เนี่ย แต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค ก็เป็นแนวทางนะครับ ถ้าแรงแรงไหมแรง ผมบอกได้เลยว่าแรงสบายๆ ตัวนี้ใช้งานในบ้านที่ไม่ได้แบบต่อเนื่องยาวๆ แต่ผมล้างรถที สี่ห้า คันนะ ผมยิงยาว ผมไม่เคยพักเลยครับ เปิดพร้อมกันสองเครื่องอะ สบายเลยครับ ยิงปั๊มลมอยู่สองหัว ตอนนี้ผมมีเนี่ย หนึ่งร้อย เมตรอยู่ประมาณสามตัวนะครับ โลที่ใช้ลมอะครับ นี่ครับ ที่ ที่หัวที่แพรออกไปนะครับ เห็นไหมเนี่ย ครบเลย อันนี้อยู่นี่ ที่เหลือก็แพรนะครับ ร้อยเมตร ร้อย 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 มีร้อยอยู่สามอัน นี่ที่ตอนนี้อยู่เข้าเครื่องอยู่สองตัว ที่เหลือก็เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นตรงนี้ก็คือโลลม แล้วก็ไปแผ่ไปแยกข้างหลังข้างหลังอีกนะครับ ข้างหลังเอาไว้แบบสูบลมที่ว่ายน้ำ ลูกชายเอาไว้เป่าลมแบบเครื่องมือสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะลองสั่งมา เดี๋ยวผมจะลองอีกเทสคือลองสั่ง สิบ แอมป์มา test เลย ตอนแรกว่าจะไว้ สิบห้า แอมป์ด้วยนะ แต่ว่าผมว่าเกินเหตุละ เพราะมันอยู่ในประมาณ หก แอมป์ ผมเพิ่งเคยวัดนะครับ ก็ได้เลย นี่ฮะ มันคัดเอาไว้เจ็ดนะครับ ประมาณเจ็ด เพราะงั้น work เลย ตัวเนี้ยถือว่าแรงมากครับ แรงเลยอะ ใช้ปั๊มลม เอ้ย ใช้พวกบล็อกลมสบายๆเลย บล็อกลมเหลือๆครับ แบบพวกนั้นต้อง ต้องรอลมนิดนึงครับ ขนาดเนี่ยผมรวมถังแล้วนะ ผมมีถังพักกลาง จริงมันมีปั๊มลมอยู่ด้านหลังที่ผมจะมาวางอีกตัวหนึ่งครับ เป็นรวมกันได้ สองร้อย ลิตรนะครับ ประมาณ แปดแรงครึ่ง โอ้ ผมยิงเป่าลม สามสี่ หัวสบายครับ เด็กๆเลยอะแต่ เอ่อแต่ว่าต้องย้ำมีคำว่าแต่นะพวกนี้มันกินกระแสสูง ปลั๊กเขาอะเอ่อถ้าเราไม่เดินหาเต้ารับที่ดีๆหรือว่าเต้ารับที่สายไฟค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้ครับแป๊บเดียวครับตัดเดี๋ยวตัดอยู่อยู่ครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยเดินไฟให้มัน เลยต่างหากเพราะพวกนี้มันอยู่ในปลั๊กเดียวกันนะทำงานพร้อมกันสามตัวทำงานไม่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแยกลายเลย คือเราใช้ไฟค่อนข้างเยอะถ้าใช้รวมกันเนี่ยต้องมีสี่สิบแอมป์นะครับเนี่ย ครับประมาณนี้นะครับ ถ้าติดขัดยังไงก็ ทักแชทมาสอบถามได้ครับถ้าอยากจะซื้อหรือจะอะไรครับก็ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ร้านที่ผมซื้อให้ นะครับค่อนข้างจะไว้ใจได้และส่งดี ราคาก็ดีด้วย โอเคนะครับผม สวัสดีครับ